Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ZTV Special วันนี้เอ๊ยยังมารายงานตัวอยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประเดิมกันที่บูธแรกกับ isuzu ปีนี้จัดเต็มเหมือนเดิม ตามหนุ่มแอมไปแซดกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้พามาอยู่ที่บูธของ isuzu นะครับแล้วก็อยู่กับผู้บริหารครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอมครับ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะ isuzu ไม่เคยทำให้ผิดหวังฮะคันนี้เท่มากเลยพี่
ครับ โปรเจกต์พิเศษครับ Master of All Roads
อ๋อเหรอ เออครับผมอ่ะ
ตัวจริงทุกเส้นทาง
ตัวจริงทุกเส้นทางนะครับพี่ยุทธครับไฮไลท์ปีนี้ของ
ใช่ครับ ครับ
isuzu ที่บูธของเรามีอะไรบ้างพี่
ครับ ที่บูธมีรถจอดโชว์ทั้งสิ้น สิบสี่ คัน
โอ้เต็มที่เลยครับผม
ใช่ครับก็คือมีรถที่เป็นสเปคใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็คือ The New Isuzu D-Max Magic Eyes นั่นหมายความว่ามีการติดตั้งในส่วนของกล้องหน้าคู่
อืม ครับผม อืม
เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ความปลอดภัยขั้นสูงช่วยเหลือผู้ขี่
ครับผม โอ้โห
ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นปิกอัพที่มีสเปคสูงสุดของความปลอดภัยนะครับมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ โอ้โห
ในขณะเดียวกันครับ มีรถรุ่นพิเศษ
อืม
ถ้าขาย D-Max D-Max เป็นรุ่นปกติมาตรฐาน
ครับ
มีรุ่นพิเศษใช้ชื่อว่า Isuzu X Series
อืม
รถแต่งพิเศษ อุปกรณ์ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงาน ต่อมานะครับก็คือจะมีในส่วนของ
ครับ
Isuzu Mu X
อืม
รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ระดับหรู
ครับ
และมาพร้อมๆกับรุ่นพิเศษเช่นกันด้านหลังของเราอยู่บนเวทีนะครับ
อืม
แล้วก็ด้านหน้าของเวทีเช่นกัน
ครับ
ก็คือเป็นภายในโทนสีเทาดำ สีใหม่แล้วก็มีบุคลิกใหม่ๆ
อืมครับ
ล้อลายใหม่ แล้วก็ลงสีเทาดำ
อืม อืม
ล้อดำเงานะครับ
ครับผม
ทีนี้รถยนต์เหมาะที่งานนั้นก็คืออยากให้ทุกท่านเห็นครับว่าที่งานมอเตอร์โชว์นั้น
ครับ
มีรถที่มาจากโรงงานแต่งพิเศษ และก็มารถแบบแต่งพิเศษที่เราแต่งให้
อืม อืม
แล้วก็เป็นรถโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทราบว่ารถยนต์แต่ละคันมีเอกลักษณ์เฉพาะ
ครับผม
แล้วก็มีสิ่งที่เรานั้นมองว่าตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายแบบ
ครับผม
ก็เลยทำรถแต่งมาเป็นแนวทางให้ทุกท่านเห็นครับ
ได้เป็นไอเดียด้วยนะครับทีนี้มีในเรื่องโปรโมชั่นไหมพี่เด็ดๆอะไรบ้างในงานฮะ
ครับ ครับ ขอใช้คำว่าซื้อง่าย
ครับผม
คำว่าซื้อง่ายหมายความว่าทางท่านผู้จำหน่าย isuzu ที่มาที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็ทั่วประเทศไทย
ครับ ครับ
เงื่อนไขเดียวกันหมายความว่ากรณีที่ท่านลูกค้านั้นประกอบอาชีพอะไรก็ได้
อืม ครับผม
ก็จะหาในส่วนของการวางแผนที่ดีว่าเราควรจะทำการวางแผนในส่วนของวางดาวเท่าไหร่ดี
อืม
ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดี และทั้งหมดนั้นก็คือเพื่อให้ท่านครอบครอง
อืม
isuzu ได้อย่างง่ายๆนะครับพร้อมๆกับเงื่อนไขที่ตรงใจกับการใช้รถของท่าน
อืม
เพราะฉะนั้นขอใช้คำว่า isuzu ซื้อง่าย
สุดท้ายอยากจะให้เชิญชวนครับ
ครับ
มาที่บูธของ isuzu หน่อยพี่
ในส่วนของงานนะครับก็คือจะจัดขึ้นที่ Impact Challenger Hall สองนะครับก็คือ Hall สอง
ครับ
สาม สี่ เลยแล้วก็อยากเรียนท่านผู้ชมว่าที่บูธนะครับอยู่ที่
อืม
Hall สอง พบรถหลากรุ่น ครบรุ่นที่นี่ พร้อมๆกับเงื่อนไขพิเศษที่ว่า isuzu ซื้อง่าย แล้วก็รถแต่งโชว์แต่งพิเศษกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ